มึงตอนเช้าใช่ไหมที่มึงพูดถึงอ่ะ
อืม
เออใช่ไหมไปหาปะ
ใช่เลยไปไปบูลลี่มันไหม
ปะ
ปะ
อุ๊ยขอนั่งด้วย
ด้วยได้ปะ
โอ้โห
อุ้ย
ผมอะไรเนี่ย
อันนี้ผมเหรอเนี่ย
มีแต่รังแคด้วยโอ้โห
เออ อีมีเห่าปะเนี่ย
เฮ้ย
ผมก็มันเพื่อนไม่ครบหรือเปล่าเนี่ย
เสื้ออะไรเนี่ยใส่แบบโอ้โหได้ซักปะ
เออ กางเกงอะไรอ่ะโอ้
โอ้โหผม
มีเห่าด้วยมั้งเนี่ย
ได้สระผมไหมเนี่ย
พ่อแม่มีไหมเนี่ย
อุ้ย ไปกันเถอะเดี๋ยวรังแคตกใส่ปาก
เออไม่เล่นด้วยเลย เออ
เอ้าทำไมแกมานั่งคนเดียวล่ะ
แล้วเพื่อนแกไปไหนล่ะ
เราไม่มีเพื่อน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราผมมันแล้วก็มีรังแคแล้วเราก็คันหัวด้วย
ไม่เป็นไรเล่นกับพวกเราก็ได้
มาเล่นกับพวกเราก็ได้ เซรามิกจำแนกก็เป็นของประเทศนะมันดูนะเซรามิกสมัยใหม่ปะ
แกเราขออยู่กลุ่มวิทยาศาสตร์ด้วยสิ
อืม
ไม่เอาอ่ะเธอหัวมันแล้วก็มีรังแคแล้วไม่อยากให้เธออยู่ด้วย
ไม่เอาอ่ะ
แต่เราจะไม่มีกลุ่มนะ
มันก็เรื่องของเธอ
ของเกอสิ
ไปเลยไป
เฮ้ยใครอยู่ข้างนอกอะเปิดดิ
อุ๊ยแชมพูนี้ก็ดูดีก็เข้ากับผมแกนะ เออเราพอจะมีสูตรอยู่นะเรื่องเกี่ยวกับทรงผมแกอะ แกผมมันใช่ไหมล่ะที่บ้านเราเคยบอกว่าใช้มะกรูดสระผมก็ได้มันจะทำให้ผมสวยขึ้นเพราะว่าสมัยก่อนเขาก็ใช้อ่ะ เดี๋ยวตอนเย็นแกไปบ้านเราก็ได้โอเคไหม
โอเค
เออแกเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเค เร็วๆนะ
แหม่
อ้าวมีเพื่อนแล้วเหรอ
มีเพื่อนแล้วเหรอเนี่ย อุ้ยอีกผมมันรังแคก็เต็มหัวเลยเนี่ย
เออ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรังแคก็ไปอยู่บนหัวเธอหรอก
เออเดี๋ยวเหาก็ติดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออดูสิ
อันนี้เพื่อนแกเหรอ
ไม่ใช่ คนนี้ชอบมาบูลลี่เรา
อี มีเพื่อนคบก็บุญหัวมึงแล้ว
ดูผมเนี่ย โอ้ยสกปรกมาก
โอ๊ย อยู่สักทีได้ป้าเพื่อนเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันจะไปไหนก็ไปเลยไป
เออไปก็ได้
ไปก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรนะเพื่อนยังมีกูอยู่
เฮ้ยเพื่อนเป็นไรอ่ะ
เขาโดนบูลลี่จากใครก็ไม่รู้อ่ะสองคนนั้นอ่ะ
อืมไม่เป็นไรนะ
ขั้นตอนการทำน้ำยาสระผมด้วยมะกรูด ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมมะกรูด สามถึงห้า ลูก ล้างให้สะอาดและหั่นครึ่ง ขั้นตอนที่สอง หลังจากหั่นมะกรูดเสร็จแล้ว นำมะกรูดมาบีบน้ำออกใส่ภาชนะ โดยมีที่กรองเพื่อไม่ให้เมล็ดตกลงไป หรือเราสามารถนำเมล็ดออกก่อนบีบน้ำออกได้เลย หลังจากบีบน้ำมะนาวใส่ภาชนะเสร็จแล้ว ให้เติมน้ำลงไปหนึ่งลิตร เพื่อเพิ่มปริมาณ ขั้นตอนที่สาม ราดน้ำมะกรูดลงตั้งแต่โคนผมถึงปลายผม นวดหนังศีรษะเบาๆ หนึ่งถึงสอง นาที ขั้นตอนที่สี่ ล้างผมด้วยน้ำสะอาด ไม่ให้มีคราบหลงเหลืออยู่ในศีรษะ หลังจากเป่าให้แห้ง คุณก็สามารถมีผมที่สวยงามได้แล้ว
ว่ากูคิดได้แล้วว่ะกูว่าพวกเราพูดแรงเกินไปนะ
เออใช่จะไปขอโทษกันปะ
เออปะไปไหม
ปะ นี่
เราขอโทษนะ
เราขอโทษนะที่เคยบูลลี่แกอ่ะตอนนี้ผมแกสวยแล้วเนาะ
อืม
อืมไม่เป็นไรเราให้อภัย
นี่เราเอาอันนี้มาให้
ซีเรียลบิก้าครันช์แคร์แบร์สองรสชาติ ช็อกโกแลตและคาราเมล กับสตรอเบอรี่และกล้วย ซีเรียลของเราผลิตจากธัญพืชเต็มเมล็ด มีวิตามิน บี หก ธาตุเหล็กและแคลเซียม หาซื้ออาหารเช้าอร่อยๆ แบบนี้ได้แล้วที่เซเว่นและอออนไลน์
น่ากินมากซื้อเลยซื้อเลย
ขอบคุณนะ เราจะกินให้อร่อยเลย
เอ้ขอโทษนะ ขอโทษอ่ะ
ดูจบแล้วอย่าลืม support พวกเราด้วยการกดไลค์และกดติดตามด้วยล่ะ แล้วเจอกัน